โอ้ให้ตาย
โอ้ผมเออผมทำผมทำกาแฟหกเลอะคุณหมดเลยอะผมไม่ได้ตั้งใจนะครับโอ้โอ้โอ้แย่แล้วโดนคุณด้วยเหรอโอ้ขอโทษครับ
คุณ
ขอโทษครับขอโทษจริงๆครับขอโทษครับเดี๋ยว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 
คุณหยุดนะ อะไรเนี่ย
เอาล่ะโชคดีครับขอโทษนะวันนี้ผมซุ่มซ่ามจริงๆอ่ะ
เกวนสเตซี่
โอ๊ยตายละ โทษที
โทษที
ไม่เป็นไร
คือเอ่ม ผมแฮร์รี่
ค่ะ
เพื่อนเก่าของปีเตอร์
ค่ะ ฉันรู้คุณเป็นใคร โทษที พอดีฉันกำลังรีบนะ
ไม่เอ่มเออเสียดายเขาไม่ได้แนะนำให้เรารู้จักกันนึกว่าคุณเลิกกันแล้ว
อ๋อ ใช่